จอดเติมน้ำมันก่อนนะคะนี่ โอ้ ต้องเอากระเตาะออกนะคะ พอแห้งเพื่อจะได้เดินทางค่ะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็จะมี นมนะคะแล้วก็ นมนะคะอย่างเดียวนะคะ พอแห้งนะคะทุกคน ต้องมามัดอีกนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ มีแต่นมมันนี่ก็เลยหนักนะคะ อันนี้ก็จะไปแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ จะหนักมากเลยพี่น้อง ต้องสู้นะคะไม่สู้นี่ไม่ได้เลย เดี๋ยวมัดคร่าวๆก่อน คร่าวๆก่อน มัดให้แน่นเดี๋ยวว่ามันหลุดนะ โอเคอยู่กันเนาะ ใช่เนาะ ขาดแล้วขาดแล้ว โอ้ โอ้ เนี่ยถ้ามัดพลาดมันก็จะ เหนื่อยนิดนึง ไม่มีผู้ช่วยต้องทำเองทุกอย่าง น่าจะโอเคอยู่ เนี่ยค่ะคือการทำงานของมาดามเมืองโพ ขับรถก็ต้องระวังนะคะ โอเค นั่นก็จะเดินทางไปนะคะ วันนี้ไม่รู้จะไปทางไหนดีแต่ไปนะคะที่จริงมีโปรแกรมว่าจะไปเยี่ยมคนในหมู่บ้านนะคะเนี่ยซื้อนมซื้ออะไรไปให้เขาส่วนข้างล่างนี้นะคะ แต่จะไปถึงหรือเปล่าเนาะค่ะทุกคนโปรแกรมเยอะเหลือเกินนะคะ ไปทางไหนก็มี โปรแกรมหมดเลย โอเคนะคะมาดามเมืองโพก็เดินทางต่อนะคะ ไปทางไหนดี ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ชีวิตก็คือการเดินทางนะคะ อืม ขายที่ดิน ส่วนนี้ร้านหมูกระทะนี่เขายังเปิดอยู่ไหมเนาะ ร้านหมูกระทะตรงนี้ค่ะ เคยมากินอยู่ ปิดไปแล้วนะคะ ไม่เปิดแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เจ้าของธนาคารนะคะ เป็นเจ้าของไปแล้วนะคะ บ้านหลังเบ้อเลย เดินทางไป ไปทางไหนดี ตอนนี้ว่าน่าจะเข้า ยังยังไม่รู้นะคะ โปรแกรมแต่ละวัน <laughs> แล้วแต่ล้อรถพาไป เมื่อกี้เติมน้ำมันคือเต็มถังเรียบร้อยนะคะ น้ำมันนี่น้ำมันนี่เติมบ่อยมากนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินสายตลอดนะคะ แล้วก็ ของนี่ต้องเต็มรถตลอดเลยนะคะ พอเต็มรู้สึกว่ามัน นะ มันรู้สึกมันขาดอะไรไปสักอย่างนะคะ ให้ย้อนสอนด้วย ระวังด้วยนะยาย ส่วนฉันจะไปทางไหนดี ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ไปทางนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะ เนี่ยเรามาผิดทางแล้วปะเนี่ย ไก่ย่างวิเชียร ต้องเยื้องตรงนิดนึงตรงนี้นะคะ ไก่ย่างวิเชียร นี่เข้าทางนี้นะคะ นี่แหละเมื่อเช้าบอกจะไปโปรแกรมหนึ่ง พอสายๆโปรแกรมหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าแต่ละวันจะไปไหนดี อ๋อต้นมะกรูดใหญ่แห้ง ส่วนเฮานี่ปลูกก็บ่ขึ้นนะคะ นี่เป็นถนนสวนลูกรังนะคะ โอ้บ้านใหญ่มากเลย อันนี้ก็คือ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ บ้านเมืองเก่าหรือนาโพนี่แหละเขาเชื่อมกันค่ะ เดี๋ยวถามเขาก่อน ถ้ายายทางนี้ยายจ๋าทางนี้ไปบ้านเมืองเก่าก็ได้หรอวะยาย อ๋อได้เนาะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อย่าบอกนะว่าไปถึงถึงไหนอีกเนี่ยทะลุบ้านนิกุดนะ ทะลุบ้านนิกุดเราก็ไปหากินก๋วยเตี๋ยวเลย แล้วก็บ้านหลังสวยๆ หรือว่าเราจะไปดูวัดไซย้อยดี อ่ะ ทางไหนไปได้เราก็ไปหมดแหละ นั่นไงวัดไซย้อยอะค่ะเดี๋ยวว่าจะพาไปดูวัดก่อนเนาะ สบายดีไม่แห้งนะคะ โปรแกรมแต่ละวันนี่บอกได้เลยว่า ไม่แน่นอนนะคะ แต่ไปไหนก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ รักษาตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าคนข้างหลังยังเป็นห่วงเรานะคะ นานมากโขเลยที่ไม่ได้มาแถวนี้คือกันนะคะ ตามเข้าไป บางทีก็ไม่ได้มานานก็จำไม่ได้นะคะ เดี๋ยว ฝั่งโน้นจะเป็นบ้านนาโพนะคะ แล้วก็ ทะลุบ้านเมืองเก่าเอ๊ะวัดอยู่ตรงไหนเนาะค่ะ น่าจะอยู่ฝั่งโน้นละวัดนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ไหนเนาะวัดนี่ บ้านแต่ละหลัง นี่ไงวัดนี่โอ้นี่ร้านน่าจะเป็นร้านค้านะแต่ไม่ได้ขายแล้วนะคะ นี่ไงคะวัด โอ้ เนี่ยวัดบ้านนาโพนะคะวัด วัดเอ่อนาโพไซย้อยนะคะ ไม่ได้มาทำบุญนะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำบุญ เนื่องจากงบประมาณหมดนะคะ อันนี้คือได้ถนนใหม่มาเลยนะคะนี่ แต่ก่อนเป็นถนนแบบขรุขระมากเลย เดี๋ยวนี้ได้ใหม่แล้วนะคะที่วัดนาโพนะคะ โอเคเลย ข้างหน้าเขาจะอยู่ฝั่งโน้นอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าเข้า ต่อด้วยบ้านเมืองเก่านะคะถ้าไปข้างหน้าอีกนะคะ อันนี้คือวัดบ้านนาโพไซย้อยนะคะ โอเคนะคะ นี่ สวยงามมากวัดแห่งนี้นะคะ ปิดไปดูไว้นะโอเค คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ